ไปดิไปดิ
เอาแล้ว นี่ครับดูฟิตแพ็คพ่อบ้านคลองเตยครับ เรียกได้ว่าฟิตซ้อมมาเป็นอย่างดี
ตรงนี้เต้ตรงนี้
แต่ผมแล้ว
มาแล้วครับคู่เด็ดคู่เด็ดครับ ตัวเปิดจาทิงจากับพ่อบ้านคลองเตยโอ้โหเอาแล้ว
ร้องทำหน้ากันตั้งแต่ต้นยกเลยฮะ
จาทิงจาตีใหญ่เลย ทิงจา ดูไปแล้วกันกูตามพางไม่ทันเว้ย
ตัวเปิดจอพิจาบอก
หายใจลึกหายใจลึก
โอ้โหมันยอดเลย
โอ้โห
หายใจหายใจอย่าคนนิ่งเลย
ไม่มีพักไม่มีหย่อนเลยได้เวลาพักแล้วตอนนี้พักก่อน
พ่อบ้านเองนี่เขาฟิตซ้อมมาเป็นอย่างดีครับ
ไหนขอดูหน่อยยังไม่มีอะไรแตกครับตอนนี้
หวานเจี๊ยบฝากไว้ในช่องฟิตหน่อย เอาแล้วไม่พูดพร่ำทำเพลงจะไปกันอย่าง
โอ้ยพ่อบ้านต่อย
ไม่แดงสองไม่แดง
ต่อยตีตี เออ
แยกแยก หาเรื่องกว่านี้อะไรเงี้ย
เอาแล้วพ่อบ้านมีอาการเหนื่อยนะครับ
เป่าลมเข้าไปนะครับมันร้อนแล้วข้างในเนี่ย ช่วยกันพักครับ หนึ่งนาทีผ่านไปครับหนึ่งนาที
หายใจหายใจค่อยๆหายใจก่อนพักหายใจก่อน
เป็นมือมือในใจหน่อย โอ้โห
หายใจยาวๆหายใจยาวๆหายใจยาวๆ
จาจินจาบอกกูยังไหวนะครับพ่อบ้านนะ
พ่อบ้านยังดูนิ่งๆอยู่นะฮะ
ใจดีครับพ่อบ้าน
โอเคโอเค
ต้องให้
ดมยาหน่อย
พักกันแป๊บหนึ่ง
หายใจยาวๆหายใจยาวๆ
ตอนนี้นี่ยืนด้วยหัวใจแล้วนะครับ
นะครับต่อได้ฮะ พ่อบ้านคลองเตยและตัวเปิดจาทิงจาตัวเปิดสาวหมัดขวาต่อยเคาะไปที่ขมำ ล้มลงไป นอนพักก่อนแป๊บหนึ่งและลุกขึ้นมา เอาละมีอาการนะฮะ
ปากเบี้ยวเลย
หลังจากที่โดนหมัดขวารัวๆไปที่หัว ไม่ไหวนะครับยกครับ
ใจจะได้ครับแต่สภาพร่างกายไม่เอื้ออำนวยครับ หนึ่งนาทีนะฮะหนึ่งนาทีเท่านั้นครับ
กล้องนี้กล้องนี้ กล้องนี้กล้องนี้ กล้องนี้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  กล้องนี้กล้องนี้กล้องนี้
อาจจะชนะกับยุทธยานะ
จ้าหวานเจี๊ยบ จริงไงหวานเจี๊ยบ
ทุกคนเลยนะครับ
ดูการตัวตึงหน่อยไม่ใช่
เลยครับพ่อบ้านครับแต่แค่โดยสวัสดิภาพครับ
อย่ามุงอย่ามุงอย่ามุงนะ
พบกันไปนะ
มุงนะอย่ามุงออกเลยออกก่อน
มาโดยตลอดนะครับ
ไม่ไหวบอกไหวพ่อบ้าน
มาปิดคลิปนะ
ไม่ไหวบอกไหวไม่ไหวบอกหมอ
ไว้มีโอกาสเจอกันใหม่นะชาวอยุธยา
ค่อยๆใจ
มุงนะครับอย่ามุงมุงอย่ามุงเอาเนี่ยเปิดช่องก่อนครับเปิดช่องแป๊บนึงครับเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยช่วยกันหน่อยช่วยเข้าครับช่องนิดนึง
ลงเองดิ ลงเลยลงเลยตรงนั้นก็ได้เดินเลย